สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำทีม Kill Team Veteran Guardsman นั่นเอง ซึ่งการแนะนำนี้จะเป็นการแนะนำคร่าวๆ ก็คือจะมาดูว่าทีมนี้มีความสามารถอะไร Operative แต่ละตัวมีความสามารถอะไรบ้าง แล้วก็ Ability แต่ละตัวทำอะไรได้บ้าง โอเค มาดูกัน Veteran Guardsman Kill Team ครับ จะประกอบไปด้วย Veteran Guardsman ทั้ง 10 ตัว โดยเราจะต้องมี Sergeant Veteran 1 ตัว ก็คือเป็นตัว Leader ของทีม แล้วก็มี Veteran Guardsman อีก 9 ตัว ซึ่งทั้งหมดนี้เราจะต้องเลือกดูว่า list ทั้งหมดเนี่ย มาใส่เป็น 9 ตัวในทีมได้ยังไง โดยแต่ละตัวเนี่ย แต่ละชื่อเนี่ยจะสามารถใส่ได้แค่ 1 ตัว แต่ว่าถ้าเป็น Trooper Veteran เนี่ย เราสามารถใส่กี่ตัวในทีมก็ได้ อย่างเช่น เราสามารถใส่ Sergeant 1 ตัว แล้วก็เราสามารถใส่ Trooper Veteran 9 ตัวได้เลย หรือจะเป็น Sergeant 1 ตัว เราก็ใส่ตามชื่อนี้ Confidence Zealot Medic Com Demolition Bruiser Harden Sniper Spotter อ่ะ 9 ตัวแล้ว ก็ใส่อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ก็ดูด้วยว่าเราจะจัดทีมยังไง แล้วก็เจอศัตรูเป็นใครยังไง แล้วก็ภารกิจเป็นแบบไหน ก็ลองเลือกกันดูดีๆนะครับ แล้วก็ในทีมเนี่ยเราสามารถใส่ Ancillary Support ได้ 1 รูปแบบนะครับ ซึ่ง Ancillary Support คืออะไร มันก็คือหน่วยสนับสนุนที่คอยสนับสนุน Kill team นี้นั่นเอง ซึ่งเราสามารถเลือก 1 ใน 2 อย่างหัวข้อหลักๆ ได้ก็คือ เราสามารถเลือก Trooper Veteran ได้เพิ่มอีก 4 ตัว เท่ากับว่าใน Kill team นี้เราสามารถมี Veteran Guardsman สูงสุดได้ถึง 14 ตัวเลยทีเดียว ซึ่ง Trooper Veteran ถึงจะเป็นดูเป็น Trooper ธรรมดาไม่ได้มีความสามารถอะไรมาก แต่ถ้าอย่าลืมนะครับ ถ้ามาเยอะก็โหดเหมือนกันนะ ซึ่งจะโหดยังไงเดี๋ยวผมอธิบายอีกที เราสามารถเลือก Veteran Guardsman Tactical Access ได้ ซึ่งเราสามารถเลือก 2 ใน 4 อย่างนี้ได้ครับ Artillery Barrage วิธีใช้นะครับ ก็คือเวลาเรา activate Operative ขึ้นมาเนี่ย เราสามารถทำการใช้ Shoot Action เล็งที่ศัตรูที่มองเห็น แล้วก็ดู cover line ต่างๆ เรียบร้อยปุ๊บ เราสามารถเรียกยิงปืนสนับสนุน Artillery Barrage เนี่ย ก็คือยิงถล่มเข้ามาเนี่ย ได้นั่นเอง ก็คือ A อยู่ที่ 6 ความแม่นอยู่ที่ 5 บวก damage ที่ 2 และ critical ที่ 3 นะครับ โดยมีความสามารถ Barrage Blast อยู่ที่วงกลม แล้วก็ Indirect ต่อไป Mark Air Strike เหมือนกันเลยวิธีใช้ก็คือ Activate Operative 1 ตัว แล้วก็ทำการ Shoot Action ใส่ศัตรูที่เราเล็งไว้ ซึ่งกระสุนจะออกมา 5 นัด แม่นที่ 4 บวก damage ที่ 3 และ critical ที่ 4 โดยมีความสามารถพิเศษคือ Barrage แล้วก็ Blast อยู่ที่วงกลม ต่อไป Guiding Missile เหมือนกับไอ้2อันก่อนหน้านี้เลย Action Shoot นะ โดยเราจะยิงมี missile ยิงลงมาให้เราก็คือมีอาโจมตี 4 ครั้ง ความแม่นที่ 3 บวก damage 4 แล้วก็ critical ที่ 6 โดยมีความสามารถพิเศษคือ AP 1 หรือก็คือเจาะเกราะนั่นเอง ต่อไปสุดท้ายครับ Strafing Run มันจะต่างจาก 3 อันก่อนหน้านี้ก็คือเราก็ต้อง activate Veteran Guardsman เหมือนเดิมตัวหนึ่ง แล้วก็ เลือกศัตรูตัวหนึ่งที่อยู่ใน Line of Sight เพื่อ mark จุดตัวนั้นไว้ เราสามารถวาง token Strafing Run เนี่ย ไว้ตรงไหนก็ได้ใน Kill Zone แล้วระหว่าง Operative ตัวนั้นที่โดน mark เอาไว้กับโทเค็นเนี่ย ให้เราลองขีดเส้นตรงไปครับ ถ้าผ่าน Operative ตัวอื่น ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายศัตรูเนี่ย จะถูก Strafing Run ยิงเรียงตัวเลยครับ หมายความว่ายังไง เดี๋ยวผมให้เห็นภาพชัด อันนี้สมมุติเป็น Veteran Guardsman ฟรึบเล็งศัตรูตัวนี้ สมมุติศัตรูนี่อยู่ใน Line of Sight คือมองเห็นอะไรทุกอย่างพร้อมยิงมาก เราก็จะ mark ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้หมอเนี่ยมองไม่เห็นสีเหลือง อ่ะ เราจะ mark ไอ้หมอเนี่ยเป็น marker หมายเลข1เอาไว้ เสร็จแล้วพอเราเลือกไอ้หมอนี่เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราวางโทเค็นครับ ตรงไหนก็ได้ สมมติเราวางตรงนี้ปั๊บ แล้วทั้งแถบเนี้ยมันมีศัตรูยืนเรียงกันอยู่ อ่ะ เราเดี๋ยวโอเค เรามาดูขั้นตอนก็คือเรามี Veteran Guardsman ตรงนี้ตัวหนึ่ง Line of Sight ใส่ตัวนี้เล็งไว้เรียบร้อย แล้วก็วางโทเค็นไว้ตรงนี้ เท่ากับว่าไอ้ตัวเนี้ย operative ที่เราศัตรูที่เราเล็งไว้เนี่ย มันจะเป็นโทเค็นแรก เราสามารถขีดป๊าบอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ศัตรูทุกตัวเนี่ย จะโดน Strafing Run กราดยิงตัวละ 6 นัด ความแม่น 4 บวก damage 2 critical 3 ทุกตัวในแถบนี้เลย รวมถึงว่าถ้ามีเพื่อนเราอยู่ในเส้นนี้ เพื่อนเราก็โดนยิงนะครับ ซึ่งอาวุธแต่ละอันผมแนะนำให้ทำอะไรบ้าง ก็คือผมแนะนำอะถ้าสมมติเจอพวก Operative ที่มีตั้งแต่ 5 ตัวขึ้นไป เจอ 10 ตัวยิ่งดีเลย ผมแนะนำให้เอา Strafing Run มาแน่นอนคือ must have ยิ่งเจอศัตรูเยอะๆ อย่างพวก Orc อย่างพวก Veteran Guardsman สมมติเจอทีมเดียวกัน Veteran Guardsman อ่ะ Tyranid อะไรอย่างนี้ พวกที่แบบมาเยอะๆ พวก Death Guard ที่มีพวกซอมบี้เยอะๆเนี่ย ผมแนะนำ Strafing Run เอามาเลย ต้องเอามา เพราะว่าเราสามารถใช้ Strafing Run ตั้งแต่ activation ครั้ง activate ครั้งแรก แล้วถ้าเราได้เล่นก่อนเราจะได้เปรียบมาก คือ activate ปุ๊บ เล็งตัวหนึ่งแล้วเรากราดยิงทั้ง deploy zone ศัตรูได้เลย ซึ่งอันนี้โหดมากแนะนำที่ใส่มา ให้ใส่มา ต่อไปครับ Artillery Barrage ครับ ผมจะแนะนำให้ใส่คล้ายๆกับ Strafing Run ครับศัตรูเยอะๆ และยิ่งเดินมาเป็นกองๆเนี่ย คุณต้องรอหาจังหวะดีๆยิงประมาณ ถ้าศัตรูกองกันประมาณ 3 2 3 ตัว 3 ตัวขึ้นไปเนี่ย ถือว่าคุ้มมาก ให้ยิง Artillery Barrage ได้เลย ส่วน Mark Air Strike เนี่ย ผมแนะนำว่าให้ยิงใส่ศัตรูที่ถึกขึ้นมาหน่อยอย่างเช่น Space Marine ขึ้นไปหรือ Tyranid Warrior อะไรอย่างเงี้ย ที่มันเลือดสูงกว่าพวกมนุษย์ธรรมดา แต่ว่าไม่ได้ถึกมากอย่างพวก Death Guard ก็ให้เอา Mark Air Strike มา แต่ถ้าเจอพวกถึกๆแบบ Death Guard ไอ Plague Marine Custodes หรือ Space Marine ที่แบบไอทีม Intercessor Squad เนี่ย ผมแนะนำให้เอา Guided Missile มาให้ยิงตัวนั้นให้ตายไปเลย เราเหมือนเราได้free kill เลยนะ ถ้าเรายิง Guided Missile โดนเนี่ยพอเราได้เจาะเกราะหนึ่งด้วยนะ แล้วยิง4นัดคือยังไงถ้าสมมติเราทอยผ่าน4ลูกอะอย่างน้อยเราเข้า2ลูกแน่ๆ ก็หมายความว่ามีสิทธิ์โดนไปถึง8 damage ก็คือเลือดครึ่งหนึ่งเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ต่อไป ability ประจำทีม Veteran Guardsman Leader ครับ สามารถใช้ ability นี้ได้ Guardsman Order Strategy Phase นะครับ พอถึงตาเราใช้ Strategic Ploy เนี่ย ถ้า Operative Leader ของเราเนี่ย อยู่ใน Kill Zone สามารถใช้ ability Guardsman Order ได้ ถ้าทำ ability นี้เนี่ย Operative Veteran Guardsman ในทีมของเราทุกตัวที่อยู่ในระยะห้าเหลี่ยม และก็มองเห็นในระยะมองเห็นของ Leader ตัวเนี้ย จะได้รับผลความสามารถของ Guardsman Order ก็คือสั่งลูกน้องนั่นเอง ซึ่งความสามารถแต่ละอันมีอะไรบ้าง ก็คือมี move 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 คนที่ได้รับปั๊บจะได้เพิ่ม M ไป 1 สามเหลี่ยมครับ ต่อไปครับ Take Aim เวลาเราทอยในการ shoot action เนี่ย ก็คือยิงใส่ศัตรู ถ้าเต๋าออกเลข 1 เราสามารถ reroll ได้เลย ลูกกี่ลูกก็ได้ แต่ว่า Mortar Barrage ก็ Remote Mine เนี่ย ไม่สามารถใช้กับ Take Aim ได้นะครับ ต่อไป Hold Position ครับ แต่ละครั้งที่เราโดนยิงเนี่ย แล้วเราทอยป้องกัน ถ้าเราอยู่ใน cover เราสามารถ reroll เต๋าที่ออก 1 ลูกไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าเราสั่งคำสั่งนี้ไป คนที่ได้รับคำสั่งนี้จะไม่สามารถ dash หรือ charge ได้ ต่อไปครับ Fix Bayonet เวลาเรา fight ใน combat นะครับ เราสามารถทอยreroll เต๋าออกเลข 1 ลูกไหนก็ได้ เช่นกัน คล้ายๆ Take Aim นั่นเองครับ ต่อไปครับ Strategic Ploy มีอยู่ 4 อย่างด้วยกัน อันแรก Overcharge Lasgun ทุกคนที่ถือ Lasgun จะได้ความสามารถ Overcharge ขึ้นมา ก็คือปกติจะยิงเป็น Standard ก็คือมียิง 4 นัด ออกแม่น 4 บวก damage 2 critical ที่ 3 แต่ว่าพอเราใช้ Strategic Ploy อันเนี้ยปืน Lasgun ทุกกระบอกเนี่ยจะมีความสามารถยิงเป็น Overcharge ได้ ก็คือ stat จะเท่ากัน แต่ว่าจะมีความสามารถในการเจาะเกราะก็คือ AP 1 แต่ก็จะมีกฎ HOT มาด้วยก็คือถ้าออก 1 จะโดน damage mortal wound ซึ่งดีมากคุณลองนึกสภาพดูนะ คุณมี Operative 14 ตัว คุณ Overcharge Lasgun ทุกตัว 14 กระบอกอะยิงขี้แตกเลย <laughs> โหดมากอันนี้แนะนำให้ใช้ถ้าคุณเล่นสายแบบจำนวนเข้าแลก คือยิงอัดเข้าไปเลย ดีมากอันนี้แนะนำต่อไปครับ Take cover ครับ จนกว่าจะจบ turning point แต่ละครั้งที่ฝ่ายเรา Veteran Guardsman ตัวไหนก็ตามที่โดนยิงเนี่ย ถ้าอยู่ใน cover ครับ คนที่โดนยิงจะได้ save เพิ่ม 1 หมายความว่าปกติ Veteran Guardsman เนี่ย จะ save ที่ 5 บวกครับ เขาจะกลายเป็น save ที่ 4 บวกแทน ซึ่งโคตรดี ต่อไปครับ Into the Breach ครับ พอเราใช้ Strategic Ploy อันเนี้ย เราสามารถสั่งให้ Veteran Guardsman ที่อยู่ใน Drop Zone Dash ไปได้เลย ก็คือใช้ปุ๊บ Dash ปั๊บ ใน Turning Point แรก ผมว่าเราควรใช้อันนี้ เพราะว่ามันสามารถหลบศัตรูที่เริ่มก่อนได้ เพราะว่าสมมติใครเริ่มก่อนปกติมันก็จะเดินปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ยิงปุ้งเข้าตายหนึ่งตัวแน่นอน ปกติจะเป็นอย่างนี้เกือบทุกเกม แต่ถ้าเรามี Into the Breach เนี่ย เราสามารถสั่ง Dash ทุกตัวให้หลบได้ ศัตรูก็จะแบบต้องเปลี่ยนแผนนั่นเอง หรือกับการถ้าเราเริ่มเป็นฝ่ายแรก เราสามารถ free dash เข้าไปเพื่ออยู่ในจุดที่เราได้เปรียบ แล้วสามารถยิงศัตรูได้ อย่างเช่นสมมติคุณ Into the Breach สมมติคุณอยู่หลัง cover แบบว่าปิดมิดเลยศัตรูมองไม่เห็น แต่ถ้าเราเริ่มก่อนปุ๊บเรา Into the Breach ออกมาฟาบเราจะสามารถมองเห็นศัตรูแบบว่าวางไว้เป็นแนวตรงใช่ไหมเราก็สามารถใช้ Strafing Run เนี่ย ก่อนหน้านี้ยิงกราดทั้ง deployment zone ศัตรูได้เลย อันนี้เป็น1 combo ที่ผมแนะนำ ต่อไป Clear the Line ครับ แต่ละครั้งที่ Veteran Guardsman Operative เนี่ยทำการสู้กับศัตรู อันนี้จนกว่าจะจบ Turning Point เลยนะ ก่อนที่จะทอยเต๋าโจมตีเนี่ย เราสามารถเก็บเต๋าลูกหนึ่งให้เป็น normal hit ได้เลยโดยไม่ต้องทอย ต่อไปครับ tactical point tactical point ก็คือใช้ตอนไหนก็ได้นะ ตามที่นี่บอก อันนี้อันแรก inspirational leadership ใช้ tactical point นี้ในตอนที่ leader ของทีมเนี่ยทำการ activation แล้ว operative ตัวนั้นเนี่ย operative ตัวนั้นสามารถสั่งการ man order อีกอันหนึงได้เลย ให้กับเพื่อนทุกคนในระยะห้าเหลี่ยม แต่ก็มองเห็นด้วย เผื่อว่าตอนนั้นคุณจะต้องการจะเปลี่ยนแผนสมมุติว่าเกิดเหตุบังเอิญอยู่ในจุดเสียเปรียบคุณก็เลยอาจจะสั่ง move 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 หรือไม่ก็ได้เปรียบอยากจะรีบเข้ายึดจุดก็เปลี่ยนคำสั่งเป็น move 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 เพื่อเข้าไปถึง objective marker ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น ต่อไปครับ In Death Atonement ผมว่าอันนี้ OP มาก ก็คือใช้ Tactical Point นี้เมื่อ Operative ฝั่งเราตัวหนึ่งตัวนั้นน่ะที่ยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้ activate เนี่ยเกิด incapacitate หรือตายก่อนหรือโดนอะไรสักอย่าง เราจะไม่ต้องเอาตัวนั้นออกครับ เราค่อยเอาตัวไอ้ที่เพิ่งตายเนี่ยออกไปหลังจากที่เราเล่นตัวนี้เสร็จแล้ว แบบเฮือกสุดท้ายในชีวิตก่อนตายอะไรเงี้ยประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเกมจบก่อน สมมุติว่ามีภารกิจอะไรบางอย่างทำให้เกมจบปุ๊บโดนตัดจบ ก็ถือว่าตัวนี้ตายแล้วเหมือนกัน ต่อไปครับ Combine Arms หลังจากที่เราทำการยิงใส่ศัตรูตัวหนึ่งเนี่ย แล้วศัตรูตัวนั้นที่เรายิงเนี่ย มันด้านโดนเพื่อนเรายิงไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย ไอคนที่ใช้ Tactical Point นี้แล้วก็กำลังยิงศัตรูตัวนั้นอยู่เนี่ย สามารถ reroll เต๋าการยิงลูกไหนก็ได้ ได้ทุกลูกเลยครับ แนะนำให้ใส่กับพวก sniper หรือไม่ก็พวก Gunner Veteran อะไรประมาณนี้ จะได้ผลดีมากครับ ต่อไปครับ Equipment ใครเล่น Match Play อะไรพวกนี้เราจะสามารถเลือกอุปกรณ์เสริมให้กับ Operative ของพวกคุณได้ อันแรกคือ Hot Shot Capacitor Pack เพิ่ม 1 Damage ใน Lasgun และ Las Pistol ให้กับ Operative ตัวนั้น โดยใช้ 2 Equipment Point ซึ่ง Equipment Point เนี่ยปกติเราจะมี 10 แต้มถูกไหมครับ เราสามารถใส่ได้สูงสุดถึง 5 คน 5 คนที่ Lasgun จะมี Damage 3 และ Critical ที่ 4 แล้วคุณอัด Overcharge เข้าไปเหมือนคุณมี bolt gun อะยิงอัดศัตรูไป 5 ตัว โหดมากนะ จะดูถูกครับ เพิ่ม damage 1นี่คือเกมเปลี่ยนได้เลย ต่อไป Rosary ครับ ใช้ 2 Equipment Point ใช้ได้ 1 ครั้งต่อ 1 เกม ไม่ใช่ต่อ 1 turn นะ 1 ครั้งต่อ 1 เกม แต่ละครั้งที่โดนโจมตีมาแล้วโดน damage เนี่ย เราสามารถเอาเต๋า damage ลูกนั้นอะปัดทิ้งไปได้เลย โดยที่เราไม่เจ็บ ต่อไปครับ Hand Axe ก็คือเราติดขวานให้กับ Operative ตัวหนึ่ง ซึ่งจะมีความสามารถก็คือโจมตีได้ 3 ครั้ง ความแม่นอยู่ที่ 4 บวก damage ที่ 3 แล้วก็ Critical ที่ 5 ก็จะแรงกว่า Bayonet นิดนึง ก็คือดีขึ้นมาหน่อย ต่อไปครับ Trench Shovel Operative จะมีความสามารถก็คือขุดหลุมเพาะ ก็คือในขณะที่ Operative เนี่ยอยู่ใน Drop Zone แต่ละครั้งที่ศัตรูเนี่ยทำการ Shooting Attack มาใส่เรา แล้วก็อยู่ในระยะที่ไกลกว่าวงกลม Operative จะถือว่าอยู่ใน Light Cover แต่ว่า Operative ฝั่งเราเนี่ยจะเสียความสามารถนี้ถ้าเกิด normal move charge fallback หรือ dash ไป ต่อไปครับ Frag Grenade ใช้ 2 equipment point ก็คือเขวี้ยงระเบิดนั่นแหละ ต่อไป Crack Grenade ครับ ก็เช่นกันเขวี้ยงระเบิด Frag Grenade ครับ ระเบิด 4 ครั้ง แม่นที่ 3 บวก damage 2 critical ที่ 3 ต้องปาในระยะ 5 เหลี่ยม Limited เท่ากับว่าเราใช้ปาได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็หมดไปนะครับ มีระยะ blast อยู่ที่วงกลม แล้วก็มีความสามารถ indirect ด้วย ส่วน Crack Grenade คล้ายๆกันครับ ระเบิดอยู่ที่ 4 ครั้ง แม่น3บวก damage 4 critical 5 ระยะการเขวี้ยงคือ 5 เหลี่ยม ปะได้ครั้งเดียวคือ limited มี indirect แล้วก็จะเกาะ 1 ก็คือ frag grenade จะแนะนำให้ขว้างใส่พวก operative ศัตรูที่มากันเยอะๆ อยู่กันเป็นกลุ่มให้เขวี้ยงไปเลยนี่คุ้ม ส่วน crack grenade ครับ เอาไว้เขวี้ยงใส่ตัวถึกๆ พวก Space Marine พวก Custodi พวก Plague Marine Chaos Space Marine พวกนี้เขวี้ยงใส่ไปเลย ต่อไปครับ Chronometer Chronometer ครับใช้ได้ 1 ครั้งต่อ 1 เกม หลังจากที่เราทอย Initiative แข่งกับศัตรูเนี่ย แล้วเราไม่ถูกใจเราสามารถ reroll ได้ครับ แต่ว่าเวลาเราใช้อันเนี้ย Operative ตัวนั้นจะต้องอยู่ในสนามด้วยนะ ถ้า Operative ตัวนั้นดันตายไปก่อนที่เราจะใช้ เราก็ใช้ Chronometer ไม่ได้นะครับเอาสุดท้ายครับ Topographical Chart ในระหว่างที่อยู่ใน Mission Sequence นะครับ ก็คือก่อนเริ่มเล่นเนี่ยแหละ แล้วเราเลือก Deployment Zone ไปแล้ว หลังจากที่จบ Scouting Step เนี่ย เราจะได้ความสามารถมา 1 ใน 3 อย่างเป็นต้น ซึ่ง Scouting Step มันจะสามารถเลือกได้ว่าจะมี Dash ฟรี มีBarricade ฟรี แล้วก็เปลี่ยน Order ได้ เราสามารถเลือกได้ 2 อันเลย โอเคครับ ต่อไปเราจะมาดู Data Card ของ Operative แต่ละตัวกันนะครับผม เอาละครับ ตัวแรกแน่นอน Trooper Veteran ความสามารถน่าจะคล้ายๆกันเกือบทุกตัวครับ ก็คือมี Move อยู่ที่ 3 วงกลม Action Point APL มีอยู่ที่ 2 Defense 3 Save 5 Wound มี 7 ครับ แต่ว่าข้อดีของ Trooper Veteran คือเขาจะมี Group Action อยู่ 2 ไอ้ Group Activate อยู่ 2 มี GA อยู่ 2 ครับ หมายความว่าในการเล่น 1 ครั้งของเราปกติเราจะ Activate ได้แค่ตัวเดียว แต่ถ้าเราเล่น Trooper Veteran เนี่ย เราสามารถ Activate Trooper Veteran ได้ 2 ตัวต่อครั้ง หมายความว่าเราเล่น Trooper Veteran ตัวแรก ปุ๊บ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  action อะไรเสร็จเรียบร้อย เราสามารถเล่นอีกตัวหนึ่งต่อได้เลย ปุ๊บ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 เสร็จถึงศัตรูค่อยเล่นต่อ นี่คือข้อดีของ Trooper Veteran ครับ Trooper Veteran ถือ Lasgun ครับ A4 แม่น 4 บวก Damage 2 Critical ที่ 3 มี Bayonet ดาบปลายปืน A3 ความแม่น 4 บวก แล้วก็ Damage 2 Critical 3 ความเทพแล้วก็ที่ผมจะแนะนำ Trooper Veteran นะครับ คือถึงดูว่าอาวุธมันจะเฉยๆ Ability ไม่มี Unique Action อะไรไม่มีเลย แต่ถ้าเราเลือก Trooper Veteran มา อย่างที่บอกครับ Auxiliary Support เลือกเราสามารถมี Trooper Veteran ได้อีก 4 ตัว เราจะสามารถมี Trooper Veteran ทั้งหมดสูงสุดได้ถึง13 ตัว แล้วมี Sergeant 1 ตัว และเราสั่ง Overcharge Lasgun แล้วก็สามารถสั่ง Take Aim ได้ คุณลองนึกดู Activation หนึ่งยิงทีละ 2 ตัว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  แล้วมีอีก 5 ตัวที่สามารถเพิ่ม damage lasgun กลายเป็น damage 3และ critical ที่ 4 ได้คือแม่งนรกมากเลยนะ แล้วก็ยังสามารถเอาพวก Trooper ที่นั่นเนี่ย บางตัวครึ่งหนึ่งก็ได้เนี่ย เอาไปยันจุดไว้ ไปตายแทนได้ครึ่งหนึ่งอะตายไปครึ่งหนึ่งคุณยังเหลืออีกตั้ง 7 ตัวเพื่อไปยึดจุด อะไรหรือไปทาง objective ต่างๆ ได้อีกครึ่งทีมอะคือมันโหดมากบอกเลยครับ Trooper Veteran ไม่กาก โหดมาก ต่อไปครับ ขาดไม่ได้ในทีมครับ Sergeant Veteran เขาจะมี Group Activation มีแค่ 1 นะครับ GA มีแค่ 1 แต่ wound เขาจะมี 8 เลือดน่าจะสูงสุดในทีมแล้ว เขามีปืน Bolt Pistol ครับ AC 3บวก damage 3 critical 4 แต่ระยะยิงจะอยู่ที่ 5 เหลี่ยม Bolt Gun ครับ คล้ายๆกันแต่ระยะยิงเขาจะไม่มีจำกัด ต่อไปครับ Las Pistol AC 3บวก damage 2 cri 3เหมือน Lasgun เลยครับ แต่ ระยะยิงเขาจะอยู่ที่ 5 บวก เอ้ย 5 เหลี่ยม แล้วก็ Las Pistol ครับ เขาสามารถยิงได้ 2 แบบคือยิงแบบปกติ หรือจะยิงแบบ supercharge ซึ่ง stat ตรงนี้เหมือนกันหมดก็คือโจมตี 4 ครั้ง ยิงความแม่น 3 บวก damage ที่ 5 critical ที่ 6 แต่ว่าความต่างก็คือ ยิงแบบธรรมดาจะเจาะเกราะแค่ 1 แต่ถ้ายิงแบบ supercharge จะเจาะเกราะ2แต่มีข้อเสียคือมีโอกาสที่จะโดน HOT ได้นั่นเอง Bayonet บอกไปแล้ว Chainsword ครับโจมตี 4 ครั้ง ความแม่น 3 บวก damage 3 critical 4 มีความสามารถ balance แล้วก็ power weapon โจมตี 4 ครั้ง แม่น 3 บวก damage 4 critical 6 มี lethal 5 บวก แล้วก็ความสามารถเขาก็คือแน่นอน Guardsman Order สั่งการลูกน้องได้ในระยะ 5 เหลี่ยม แต่ก็ต้องมองเห็นด้วย ต่อไปครับ Sniper Veteran ครับผม stat ก็จะเหมือน Trooper Veteran แต่แค่มี GA อยู่ที่ 1 ปืนเขาถือ Long Las ครับ ก็คือ Sniper Rifle นั่นเอง ยิงได้ 4 นัด ความแม่นที่ 2 บวก damage 3 และ critical 3 หลายคนอาจจะงงว่า เฮ้ยทำไม damage ไม่เท่ากันเลยทอยได้ critical แต่ทำไม damage แค่ 3 ดูตรงนี้ครับ ตรงอัสเตรีเวลาเขายิงได้ critical เขาจะทำ damage ถึง3 mortal wound เลยนะครับ คือโหดมาก หมายความว่ามีสิทธิ์ยิงได้ 6 6 damage ในนัดเดียว Space Marine ก็ Space Marine ก็ตายนะครับ <laughs> แล้วก็ Bayonet อ่ะ บอกไปแล้วมีเหมือนกันติดปลายปืน ช่างมัน Ability ครับ Sniper เป็นนักซุ่มยิงแต่ละครั้งที่ Operative ตัวนี้ครับ Activate ตราบใดที่ Operative ตัวนี้ไม่ทำการ normal move charge หรือ fall back ในระหว่าง activation นั้นเนี่ย Long Last จะมีความสามารถ silent ก็คือคุณสามารถมี conceal order แล้วก็ยิงได้ โหดมาก หมายความว่าคุณไปยืนอยู่บน vantage point แล้วมี cover เท่ากับว่าเหมือนคุณเป็นอมตะได้เลยอะศัตรูก็มองไม่เห็น แล้วคุณก็ยิงได้ทุก turn ทุก turn ทุก turn แบบฟรีๆ โหดมากครับ แนะนำว่าควรเอาไป ซึ่งคุณอาจจะเอาไปผสมกับทีม Trooper Veteran 14 ตัวนั่นก็ได้นะ คือแบบว่าให้เป็นยิงแนวหลัง แล้วก็ให้ Trooper Veteran ไปตายอะไรอย่างนี้ ผมว่าเป็นตัวหนึ่งในตัวที่ทำ damage ดีที่สุดในทีม Veteran Guardsman เลย ต่อไปครับ Gunner Veteran ครับ ซึ่ง Gunner Veteran แต่ละคนก็จะถือปืนต่างกันเนาะ ก็มาดูกัน ปืน Flamer ยิง 5 ครั้ง แม่น 2 บวก damage 2 critical ที่2 damage ก็จะเฉยๆแล้วก็ระยะที่ 5 บวกไอ้5เหลี่ยมด้วย แต่ว่าข้อดีคือเขาคือมี torrent ที่วงกลมก็คือยิงกราดเลย เอาไว้ยิงระยะใกล้ใส่พวกที่อยู่กันชอบอยู่กันเยอะๆ ยิงสาดไปให้หมดเลยนะเช่นพวก Tyranid เป็นต้น AR และ Tyranid นะ หรือ Demon ก็ได้ Demon ก็มาเยอะเหมือนกัน ต่อไปครับ Grenade Launcher จะยิงออกมาได้ 2 รูปแบบก็คือเป็น Frag หรือเป็น Crack ก็อย่างที่บอกใน Equipment ไป Frag ก็จะยิงเป็นหมู่ Crack จะยิงเดี่ยวแต่แรง ต่อไป Melta Gun ครับ ยิง 4 นัด แม่น 4 บวก damage 6 critical ที่ 3 แล้วก็จะมี 4 Mortal Wound ด้วยที่ critical ยิงในระยะ 5 เหลี่ยม แต่เจาะเกราะ 2 บ้าไปแล้ว แรงเวอร์ ผมแนะนำครับ ถ้าสมมติคุณเจอพวก Custodi พวกถึกๆอะ Space Marine ถึกๆ Plague Marine เอา Melta Gun ไป ยิงพวกมันซะ ต่อไปครับ Plasma Gun จะคล้ายๆกับ Plasma Pistol ของ Sergeant เลย แต่ว่าระยะยิงเขาไม่สิ้นสุดนะครับ คือยิงตรงไหนก็ได้เลย แล้วก็ Bayonet เหมือนกัน โอเค Confidant Veteran ครับ เขาจะมีความคล้ายๆกับ Sergeant มาดูกันคล้ายยังไง เขาถือ bolt pistol ได้ ถือ bolt gun ได้ las pistol เหมือนกัน lasgun ได้ Bayonet ได้ chainsaw ได้ คล้าย Sergeant เลยอาวุธคล้ายกัน แต่ว่าความสามารถเขาจะต่างกันนิดหน่อย Second in Command เมื่อ Sergeant ตายหรือ Sergeant โดนเอาออกไปจาก Kill Zone เนี่ย เราสามารถให้ Confidant เนี่ยกลายเป็น leader คนต่อไปแทน Sergeant ที่โดนฆ่าไปเมื่อกี้ แล้วก็ Confidant เนี่ยสามารถใช้ Guardsman Order แทน Sergeant ได้เลย ต่อไปครับ Directive แต่ละครั้งที่ Operative ตัวนี้ครับ Activate แล้วก็ยังไม่ได้ใช้ความสามารถที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ไอ้ Second in Command เนี่ยคุณสามารถเลือก Operative เพื่อนหนึ่งตัวที่อยู่ในระยะห้าเหลี่ยมแล้วก็มองเห็นกันด้วยเนี่ย หลังจากที่เล่น Confidant จบเนี่ย เราสามารถ activate เพื่อนอีกคนนึงนั้นได้เลยครับ แต่ว่า Group Activation ก็ยังเป็นเลขหนึ่งเหมือนเดิมนะ ไม่ถือว่าเป็น 2 ต่อไปครับ Demolition Veteran มือวางระเบิด เขามีอาวุธพิเศษคือ Remote Mine ครับ โจมตี 4 ครั้ง แม่นที่ 2 บวก damage 5 critical ที่ 6 เจาะเกราะ AP 1 แล้วก็ Silent แล้วก็มี Detonate ครับ อยู่ที่ Ability ตัวนี้ โอเค ก่อนดู Ability มาดูที่ Unique Action ก่อนครับ Plant Mine ใช้ 1 Action ก็คือเขาสามารถวางระเบิดได้ในพื้นที่ที่เขามองเห็นและอยู่ในระยะสามเหลี่ยมของ Operative ตัวนี้ หลังจากนั้นเขาจะสามารถฟรี dash ได้ dash ได้ฟรี 1 Action แต่ว่า Operative ตัวนี้จะไม่สามารถวางระเบิดได้ถ้าอยู่ใน Engagement Range ของศัตรู แล้วก็ถ้า Operative ตัวนี้ตาย Mine Token หรือระเบิดที่เราวางไว้เนี่ยก็จะโดนเอาออกไปด้วย ซึ่งวางระเบิดทำอะไรได้ นั่นก็คือพอเราวางระเบิดไปแล้วเนี่ยเราสามารถกดระเบิดติ๊ตูมได้ก็คือ detonation แต่ครั้งที่ Operative ตัวนี้ทำการ detonate ยิงก็คือ remote mine เข้าไปเนี่ย จะถือว่าเป็นการ shoot action เมื่อทำการ shoot action ด้วยอาวุธนี้จะทำการ shoot action ใส่ Operative ทุกตัว ก็คือรวมถึงเพื่อนเราด้วยนะ ถ้าอยู่ในระยะสี่เหลี่ยมของระเบิดที่เราเพิ่งวางไป ถ้าศัตรูอยู่ใน cover ด้วยก็จะถือว่าได้ cover อ่ะ ยังไง เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง สมมตินี่คือระเบิด นี่คือระเบิด มีศัตรูอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว อันนี้มี cover ศัตรู มีเพื่อนเราตัวหนึ่งตัวตรงนี้ ทุกคนที่อยู่ในระยะสี่เหลี่ยมเนี่ย จะโดนระเบิดหมดเลย ซึ่งอันนี้ก็โดนธรรมดา เพื่อนเราก็โดนธรรมดา แต่ถ้ามี cover เราจะทำเหมือนกับว่าไอ้ระเบิดที่เราวางไว้เนี่ยเป็น operative ตัวนี้ แล้วก็เล็งยิงไปเหมือนปกติ ก็เท่ากับว่ามันจะได้มีสิทธิ์ได้ cover ตรงนี้ด้วยนั่นเอง Zealot Veteran ครับ The Emperor Protect ตัวครั้งที่ Shooting Attack เนี่ย เวลา Zealot เนี่ยโดนยิง แล้วทอยเต๋าป้องกันเนี่ย เขาสามารถ reroll เต๋าป้องกันได้ทั้งหมดทุกลูก ไม่ว่าจะออกเลขอะไรก็ตาม ต่อไปครับ Lifting Primer เป็น Unique Action ครับ ใช้ 1 Action Point จนกว่าจะจบ Turning Point ก็คือเหมือนเขาสวดมนต์นั่นแหละ <laughs> เขาสวดมนต์ แล้วก็ในระยะสามเหลี่ยมของเขาเนี่ย ถ้ามีเพื่อนอยู่เนี่ย เพื่อนคนนั้นจะได้รับ buff ที่เรียกว่า Uplift ครับ คนที่ Uplift อยู่เนี่ย แต่ละครั้งที่ทำการโจมตีไม่ว่าจะ fight หรือ shooting เนี่ย ในการทอยโจมตีเนี่ย ถ้าออก 5 บวกจะได้ critical เลย สุดยอดมาก สวดมนต์ buff กระสุน Medic Veteran ครับ หมอประจำทีม stat ปกติเหมือนทุกตัว มีความสามารถก็คือ Medic ใช้ได้ 1 ครั้งต่อ 1 Turning Point ครั้งแรกที่มี Veteran Guardsman Operative เพื่อนเราเนี่ย ตายอยู่ข้างๆเราที่มองเห็นในระยะสี่เหลี่ยม แล้วก็ไม่อยู่ใน engagement range ของศัตรู และหมอไม่ได้อยู่ใน engagement range ของศัตรูด้วยเนี่ย หมอสามารถชุบเพื่อนที่ตายได้ครับ แล้วเพื่อนที่ตายที่เพิ่งโดนชุบเนี่ยจะมีเลือดหนึ่ง แล้วถ้าการยิงนั้นเนี่ยมันยังยิงไม่หมด อย่างเช่นศัตรูยิงมา 3 ลูก แล้วเพื่อนโดนยิงตายตั้งแต่นัดแรก ไอ้2ลูกที่เหลือเนี่ยจะโดนปัดทิ้งไป ไม่มีผลอีกแล้ว แล้วเพื่อนที่เพิ่งโดนชุบเนี่ยสามารถ dash ได้ฟรี 1 ครั้งครับ แต่ว่าจะต้องจบการ dash ให้อยู่ใน 1 สามเหลี่ยมของหมอที่เพิ่งชุบมา แต่ว่า APL หรือ Action Point Limit เนี่ยของทั้ง 2 คนทั้งหมอและคนเพิ่งชุบเนี่ยจะโดนลบไป 1 ใน turn นี้นั่นเอง ต่อไปครับ Unique Action Medic Kit ใช้ 1 Action Point ก็คือหมอเนี่ยสามารถรักษาเพื่อนที่อยู่ในระยะสามเหลี่ยมแล้วมองเห็นด้วยนะ สามารถรักษา 2 ให้ทอย 2d3 ครับ ก็เลือดจะฟื้นขึ้นมา 2d3 แต่ว่าคนที่เพิ่งโดนชุบขึ้นมาด้วยความสามารถ Medic เมื่อสักครู่ที่อธิบายไปเนี่ย จะไม่สามารถใช้ Medic Kit ใส่ได้ใน turn เดียวกัน หมายความว่าสมมติโดนชุบมาแล้ว turn หน้าถึงจะใช้ Medic Kit ได้เป็นต้นนั่นเอง แต่ว่าเวลาที่หมอจะฮิวใครเนี่ย โดย Medic Kit เนี่ย จะต้องไม่อยู่ใน engagement range ของศัตรู แต่ว่าเพื่อนอะอยู่ได้นะ แต่หมอห้ามอยู่ ต่อไปครับ Com Veteran ความสามารถเขาครับ Relay Order ใช้ได้ 1 ครั้งต่อ Turning Point เมื่อ Operative ตัวนี้นะครับ ได้รับคำสั่ง Guardman Order จาก Sergeant Sergeant สมมติ Sergeant สมมา move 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 ไอหมอนี่ Com Veteran เนี่ย สามารถกระจายคำสั่งไปยังทั่วทั้ง Kill Zone ให้เพื่อน Operative ทุกตัวใน Kill Zone เนี่ย ได้รับคำสั่งไม่ต้องอยู่ในห้าเหลี่ยมของหัวหน้าอีกแล้ว แต่ว่าจะโดนลดไป 1 APL นั่นเอง ก็คือยอมเสีย1 action เพื่อกระจายคำสั่งไปให้เพื่อนทุกคนใน Kill Zone ดีมาก แล้วก็มีอีกหนึ่งความสามารถเป็น Unique Action Signal ส่งสัญญาณให้เลือกเพื่อน1 Veteran Guardsman 1ตัว ที่อยู่ในระยะ 5 เหลี่ยมและมองเห็น เราสามารถเพิ่ม1 action ให้เพื่อนคนนั้นได้ เรียกว่าเพิ่ม1 APL เป็น1ให้คนนั้นได้ อย่างเช่นมีอยู่2 APL เขาคนนั้นก็จะกลายเป็น3 APL เป็นต้น แต่ว่าจะใช้ action นี้ไม่ได้ถ้า Comms Veteran อยู่ใน Engagement Range ของศัตรู ต่อไปครับ Bruiser Veteran เขาจะมีอาวุธพิเศษของเขาก็คือ Trench Club ก็คือเขาโจมตีได้ 3 ครั้ง แม่นที่ 3 บวก damage ที่ 3 และ critical ที่ 3 แต่ว่า critical เขาเนี่ยจะสามารถทำให้ศัตรูติด stun ได้นั่นเอง เขามี ability พิเศษก็คือ Bruiser 1 ครั้งต่อ 1 turning point เมื่อสู้ใน combat แล้วโจมตีไอจังหวะที่กำลังจะฟาดกันเนี่ย คุณสามารถปัด damage normal hit ของศัตรูทิ้งได้ 1 ลูก หมายความว่าสมมุติคุณโดนชาร์จเข้ามา อย่างน้อยคุณไม่โดนโจมตีครั้งแรกแน่นอน ถ้าศัตรูไม่ได้คิดที่เข้ามา หรือถ้าคุณชาร์จเข้าไปแล้วคุณ fight กับเขาเนี่ย ถ้าศัตรูทอยไม่ได้คีเลย เหมือนคุณได้ตีฟรี 2 ที ซึ่งดีมาก ต่อไปครับ Hardened Veteran เขาจะมีอาวุธพิเศษก็คือ Bionic Arm ก็คือแขนเหล็กนั่นเอง ดูได้จาก miniature นะ ตามภาพ โจมตีได้ 3 ครั้ง ความแม่นที่ 4 บวก damage ที่ 4 critical ที่ 5 ability พิเศษของเขาคือ Hardened by War แต่ละครั้งที่ Operative ตัวนี้เสียเลือดให้ทอย D6 ถ้าออก 5 บวก เลือดนั้นจะไม่เสีย แถมคุณจะไม่โดน modifier ใดๆ ใน APL อ่ะ เดี๋ยวผมอธิบายทีละส่วนนะ อันแรกก่อน ถ้าเสียเลือดให้ทอย D6 แต่ถ้าได้ 5 บวกจะไม่เสียเลือดเลย หรือภาษาบ้านๆในชาว Warhammer เราจะเรียกว่า Feel No Pain หมายความว่าสมมติศัตรูโจมตีมา 3 damage รวมทั้งหมดนะ เรารวบยอดเลย โดนมา 3 damage ถ้าเราจะสามารถได้ทอยลูกเต๋าถึง 3 ลูกตามจำนวน damage ที่เราโดน ถ้าลูกไหนออก 5 บวกเนี่ย เราก็จะลด damage ที่เราจะโดน อย่างเช่น เราทอยไป 3 ลูก ออก 5 บวก 2 ลูก จาก damage 3เนี่ย เราจะโดนแค่ 1 ดีมาก ส่วนอีกอันนึงจะ ignore modifier APL ของตัวนี้หมายความว่า APL ของเขาจะไม่มีทางลดให้เห็นภาพชัดก็คือ สมมติไอ้ Hardened Veteran เนี่ย ดันตาย แล้วไอ้หมอเนี่ยมาชุบ ซึ่งใน ability ของหมอบอกว่าพอชุบมาแล้วไอ้หมอเนี่ยไอ้คนที่โดนชุบและหมอเนี่ยจะโดนลบ1 APL ซึ่งไอ้ความสามารถไอ้หมอที่มันโดนลด1 APL เนี่ยจะไม่มีผลกับ Hardened Veteran ครับ ก็คือเขาจะมี2 APL เหมือนเดิม ซึ่งลดกับไม่ลด APL มันดียังไง ก็คือหมายความว่าเวลาเรายึดจุด Objective อะไรต่างๆเนี่ยเราวัดกันที่ APL ครับ หมายความว่าเราจะยังมีความสามารถยึดจุด 1 เพิ่มยังไม่ลดไปอีก 1 แต้มเนี่ยก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ ต่อไปครับ Spotter Veteran เขามีอาวุธพิเศษคือ Mortar Barrage เขาสามารถยิงปืนครกได้ โจมตี 5 ครั้ง แม่น 4 บวก damage 2 critical ที่ 3 โดยมีความสามารถ Barrage Unwieldy Blast ที่วงกลม แล้วก็ Silent มี Unique Action ส่วนตัวก็คือใช้ 2 Action Point Spotter ก็คือเพ่งจุดบอกเพื่อน ก็คือให้เลือกศัตรูหนึ่งตัวที่เขามองเห็นนะครับ มองเห็นนะ ไม่ต้องอยู่ใน line of sight นะ แค่มองเห็นก็พอ จากนั้นเลือกเพื่อนหนึ่งคนที่ยังไม่ได้เล่นก็คือเพื่อนยัง ready อยู่อีกหนึ่งตัว ที่มี Group Activation แค่หนึ่งหมายความว่า Trooper Veteran จะถูกเลือกไม่ได้นั่นเอง โอเค ที่อยู่ในระยะวงกลมของ Spotter หมายความว่าให้ Spotter เนี่ยเลือกศัตรูหนึ่งตัวที่มองเห็น แล้วบอกเพื่อนข้างๆ ที่อยู่ในวงกลมระยะวงกลมของเขาว่า เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ แต่ต้องมองเห็นด้วยนะ ไปอยู่หลังหลัง terrain คนละฝั่งนี้ก็ให้ชี้จุดกันไม่ได้นะ พอหลังจากที่จบ turn ของ Spotter เนี่ย เราสามารถ activate ไอคนที่ Spotter เพิ่งคุยกันเมื่อกี้ได้เลย แล้วไอคนที่ Spotter บอกว่าศัตรูไอที่ Spotter mark ศัตรูไว้เนี่ยศัตรูตัวนั้นจะถือว่ามี engage order หมายความว่าเราสามารถให้ Spotter เนี่ยชี้ไปไอตัวที่มัน conceal อยู่ตรงนั้น เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้น ไอคนที่เพิ่งไอเพื่อนเนี่ยสามารถยิงมาได้เลย ซึ่งผมแนะนำ combo ก็คือให้ไอ Spotter เนี่ย มันไปยืนอยู่กับ sniper Sniper ปกติมันจะอยู่ข้างบนอยู่แล้วแหละ อยู่กับ Spotter นะก็ conceal ทั้งคู่อะไปหมกกันอยู่ตรงนั้นอะแล้ว Spotter ชี้เรียงตัวเลยไอพวก conceal อะแล้วก็ให้ sniper ยิงยัดใส่ตัวนั้น เราสามารถฆ่าได้แบบเรียงตัวเรียงตัวเรียงตัวได้เลย อันนี้เป็น combo basic พื้นฐานของ Spotter กับ sniper อันนี้แนะนำแต่ว่าถ้าไอ้ Spotter อยู่ใน engagement range ของศัตรูเนี่ยจะใช้ความสามารถนี้ไม่ได้ ต้องระวังให้ดี เอาละนี่ก็คือข้อมูลหลักๆของ Veteran Guardsman Kill Team ผมยังไม่ได้พูดถึงพวก Tag Op การเลื่อนยศ แล้วก็มี Asset ใน Narrative Play อีก เอาเป็นว่าเอาเท่านี้ไปก่อน แล้วผมจะให้คะแนนระดับความยากในการเล่น Kill Team ทีมนี้ นั่นก็คือ 3 ดาวครับ ก็จากกลางๆ ถ้าเป็นคนที่ชินกับพวกบอร์ดเกมหรือ war game อยู่แล้ว คือทีมนี้พร้อมเล่นได้เลย แต่คนที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นก็แนะนำให้อ่านเยอะๆนะครับ โอเค งั้นผมขอจบไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกด sub ถ้าคุณยังไม่ได้ติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจและคอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วก็สอบถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม